ตอนที่ เก้าสิบสี่ ฉินหย่งเหอา เจ้าเต๋อยังอยู่ห่างจากประตูหลักกว่าร้อยเมตร แต่แล้วอย่างกะทันหัน เขารู้สึกได้ถึงลมร้อนที่แผ่จากด้านหลัง โดยทันทีเขาหันควับมองไปจึงพบว่าเป็นฉินหยุนที่กำลังวิ่งผ่านอากาศมาด้วยฝีเท้ารวดเร็วยิ่ง เร็วเข้า จ้าวกวงเหวยตะโกนอย่างแตกตื่นเป็นการเตือนสติจ้าวเต๋อ เพียงไม่กี่วินาทีที่จ้าวเต๋อชะงัก ชินหยุนก็เคลื่อนกายผ่านมาแล้วกว่าสองร้อยเมตร และตอนนี้ก็ใกล้ถึงประตูแล้วด้วย จ้าวเต๋อยังคงซวนเซในอากาศหลังบินมาได้หลายสิบเมตร ชินหยุนพลันโผล่พรวดจากด้านหลัง อีกฝ่ายผ่านกายเขาสู่ประตูใหญ่ของสถาบันยุทธเฮาหลิงและเป็นบุคคลแรกที่ไปถึงที่หมาย มุมปากของจ้าวกวงเหวยยกกระตุกกระทั่งอยู่ในนรก เขายังไม่ต้องปวดหัวมากถึงเพียงนี้ เก้าอัคคีเมฆาระดับสมบูรณ์ ทลายอัคคีเมฆา ผู้อำนวยการจางร้องอุทานดวงตาชราภาพนั้นเบิกออกกว้าง บรรดาอาจารย์ของสถาบันยุทธเฮาหลิงล้วนรู้ถึงเก้าอัคคีเมฆาเป็นอย่างดี เพราะมันคือวิชาตัวเบาของฉินหย่งเหอะ เป็นเขาที่ฝึกฝนจนถึงขั้นสมบูรณ์ได้เช่นกัน แต่แล้วฉินหยุนที่อายุเพียงสิบห้า ถึงกับสามารถฝึกเก้าอัคคีเมฆาได้ถึงขั้นสมบูรณ์ เขากระทั่งสามารถยืนกลางอากาศราวโบยบินด้วยซ้ำ เจ้าเต๋อผ่านมาถึงประตูจนได้ เมื่อเห็นฉินหยุนที่มาถึงก่อนหน้า ความโกรธในใจแทบทะลักจนไม่อาจสะกดไว้ ชินหยุนได้รับอันดับหนึ่งในการแข่งขันรอบล่าสังหารสัตว์ปีศาจ เขาคิดว่านั่นก็แค่ชัยชนะเล็กน้อย แต่แล้วใครกันจะคิดว่ากระทั่งตอนนี้ ชินหยุนจะมาคว้าเอาอันดับหนึ่งไปครองอีกครั้ง บรรดานักเรียนคนอื่นแตกตื่นเมื่อเริ่มมาถึง ก่อนหน้าพวกเขาเห็นฉินหยุนกำลังวิ่งผ่านอากาศ หลังมาถึง พวกเขาจึงค่อยได้ยินว่าฉินหยุนฝึกฝนเก้าอัคคีเมฆาจนถึงขั้นสมบูรณ์ ถึงตอนนี้พวกเขาค่อยทราบว่าอีกฝ่ายไม่ได้ใช้รองเท้าบินได้เหมือนอย่างเจ้าเต๋อแต่อย่างใด ครั้งนี้เจ้าเต๋อพ่ายแพ้อย่างไม่อาจกล่าวคำใดได้อีก ทั้งที่ใช้รองเท้าบินได้ไปแล้วแท้ๆ ตอนนี้กลับโดนวิชาตัวเบาของผู้อื่นสะกดข่ม เขาเสียหน้าอย่างที่ไม่มีอะไรจะเสียได้อีกต่อไปแล้วจริงๆ เขาทำได้เพียงมองฉินหยุนรับเอาวิชายุทธระดับลึกล้ำขั้นสูงไปอย่างไม่อาจทำอะไรได้ นี่คือวิชาคลื่นยักษ์ จำเป็นต้องใช้กำลังภายในเพื่อแปรเปลี่ยนเป็นพลังสั่นไหว หากกำลังภายในแข็งแกร่งพอและฝึกฝนได้ถึงขั้นสมบูรณ์ เจ้าจะสามารถสร้างคลื่นยักษ์กลางทะเลได้ ผู้อำนวยการจางนำตำราออกมาและส่งมอบแก่ชินหยุน ชินหยุนรับมันไว้ขณะถอนหายใจอยู่ภายใน โดยไม่มีการชี้แนะจากหยางฉีเย่ การฝึกฝนของเขาต้องยิ่งยากลำบากมากขึ้นไม่น้อย ทว่าวิชายุทธ์นี้ก็เหมาะสมกับเขายิ่ง โดยเฉพาะกับการที่มันสามารถผสานรวมกับพลังภายในสั่นไหวได้ มีการประลองเป็นรอบสามหรือไม่ขอรับ เริ่มกันเมื่อไหร่ดี นี่สมควรมีการแข่งวิชายุทธ์กันบ้างใช่ไหมขอรับ ชินหยุนเอ่ยถามหลังได้รับเคล็ดวิชาคลื่นยักษ์มาครอง ผู้อำนวยการจางหัวเราะไม่เลย โดยส่วนใหญ่ก็เพราะมีนักเรียนจำนวนมากเสียชีวิตในภาคเรียนที่แล้วระหว่างการประลองยุทธ์ ดังนั้นในภาคเรียนนี้จึงไม่มีการประลองยุทธ์อีกต่อไป ถึงตอนนี้ก็จบการแข่งขันของภาคเรียนใหม่แล้ว บรรดานักเรียนลอบยินดีที่ไม่มีรอบสาม ไม่เช่นนั้นพวกเขาคงได้อิจฉาชินหยุนกันอีกรอบที่จะได้รับรางวัลไปครอง ชินหยุนห้องเรียนเจ้ามีคนเพียงหนึ่ง ในเมื่ออาจารย์หยางไม่อยู่สอนแล้ว เจ้าควรย้ายมาห้องเรียนข้าที่อยู่ข้างเคียงแทน ใบหน้าของจ้าวกวงเหวยเต็มไปด้วยรอยยิ้มเผยความชั่วร้ายไม่คิดปิดบัง ข้าย่อมมีสิทธิ์เลือกห้องเรียนด้วยตัวเองใช่หรือไม่ ชินหยุนไม่คิดเป็นนักเรียนของจ้าวกวงเหวยอย่างออกหน้า เคยเป็นแต่ไม่ใช่อีกต่อไป นี่คือกฎใหม่ที่เพิ่งมีในภาคเรียนนี้ เจ้าต้องมาเป็นนักเรียนในห้องเรียนข้า หรือไม่เช่นนั้นก็จงไสหัวออกไปให้พ้นจากสถาบันยุทธเฮาหลิง จ้าวกวงเหวยคล้ายเกลียดชินหยุนเข้ากระดูกดำแล้ว ตอนนี้เขาต้องการเอาชินหยุนเข้าห้องเรียนตนเอง ชัดเจนว่ามีเจตนาไม่ดี เมื่อชินหยุนเห็นผู้อำนวยการจางเงียบและเผยสีหน้าช่วยไม่ได้ออกมา เขาจึงทราบว่าไม่มีสิ่งใดที่ตนสามารถทำได้แล้ว บิดาข้าต้องการเจ้าให้เข้าร่วมห้องเรียนของเราเพราะคาดหวังในตัวเจ้า เจ้าเต๋อหัวเราะออก อย่าได้ห่วง ถึงตอนนั้นข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี ชินหยุนจะไม่เข้าร่วมห้องแปด อย่างกะทันหัน น้ำเสียงของฉินยงเหอพลันดังขึ้น ผู้อำนวยการใหญ่ของสถาบันยุทธเฮาหลิงปรากฏกายด้วยตัวเอง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ